ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมจะมาพูดถึงนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเรียกว่าหายากมากๆนะครับก็ตั้งแต่ผม เช่ามาเนี่ยนะครับประมาณสี่ปีเนี่ยนะครับเพิ่งจะได้แบบครบชุดเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับต้องบอกว่าหายากแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆนะครับในตอนนี้เนาะนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรล่างนะครับแต่ความพิเศษของ ที่ผมจะมารีวิวหรือพูดถึงในวันนี้ก็คือเป็นชุดกรรมการนะครับซึ่งชุดกรรมการเนี่ยจะมีแค่จำนวนห้าสิบเก้าชุดเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ ประกอบไปด้วยเนื้ออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ในชุดนี้นะครับมี กี่เนื้อทั้งหมดกี่เหรียญทั้งหมดนะครับแล้วก็มูลค่าวันนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาชมแต่ละเนื้อกันนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมดเนี่ยแปดเหรียญนะครับต่อหนึ่งชุดนะครับอ่า สำหรับชุดกรรมการเจริญพรล่างเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคาออกวัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าราคาเล่นหากันณปัจจุบันผมต้องบอกเลยว่าเป็นหลักแสนนะครับในหนึ่งชุดนี้นะครับเล่นกันหลักแสนนะใครมีก็สามารถส่งมาแบ่งปันได้นะครับยิ่งครบชุดแบบนี้ยิ่งดีเลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนื้อหลักเนื้อแรกกันก่อนนะครับ อันนี้คือเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเจริญพรล่างเนี่ยก็อย่างที่ตามจำนวนการสร้างนะครับก็จะมีแค่ห้าสิบเก้าชุดนะครับห้าสิบเก้าเหรียญ อ่านะครับแล้วก็น้ำหนักทองของรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็คือสองบาทเลยนะครับสามสิบกรัมนะครับน้ำหนัก ของรุ่นนี้นะครับอ่ะเนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็ เหรียญที่สองนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับเหรียญนี้ถ้าอยู่ในชุดกรรมการจะมีความพิเศษนะครับก็คือจะเป็นหลังเรียบนะครับด้านหลังเนี่ยจะเรียบไปเลยนะครับแล้วก็ อันนี้คือรอยจานมือจากหลวงพ่อจากวัดเลยนะนะครับแล้วก็จะตอกเลขนัมเบอร์แล้วก็ตอกคำว่ากรรมการนะครับแบบนี้ อ่านะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำธรรมดาด้วยนะครับจะเป็น หลังจะเป็นเสือนะครับแต่นี้หลังจะเป็นหลังเรียบแล้วก็มีจานก็คือจะมีเฉพาะในชุดกรรมการมีแค่ห้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ อ่าเหรียญที่สามนะครับก็จะประกอบไปด้วยเงินลงยานะครับ เงินลงยาด้านหลังจะตอกคำว่ากรรมการเหมือนกันถ้าเป็นในชุดกรรมการจะมีต่อกรรมการแล้วก็นัมเบอร์ตรงด้านนี้นะครับ เลขอยู่ตรงด้านล่างนะครับ แดงนะครับแล้วก็ม่วงอ่ะ ทั้งชุดก็จะเป็นเลขเดียวกันนะครับม่วงก็เลขเดียวกัน นะครับ ฟ้านะครับสวยมากนะครับนี่ เลขเดียวกันนะครับ เนื้อเงิน ก็เลขเดียวกันเหมือนเดิมนะครับก็ทั้งชุดเนี่ยจะเป็นเลขเดียวกันหมดนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะที่ผมเคยเช่าเนี่ย เขาจะแยกขายนะครับก็คือว่า ทองคำเนี่ยเอามาขายแยกนะครับเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยก็เอามาขายแยก ใน แต่ละเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยจะได้ราคามากกว่านะครับก็ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ชอบแบบครบชุดแบบนี้นะครับแล้วก็โอกาส ครั้งแรกนะครับที่ได้เช่ามานะครับเพราะว่าหายากมากนะครับกลุ่มลูกศิษย์ก็ห่วงกันมากๆนะครับไม่ค่อยมีใคร ปล่อยออกมาเลยนะครับเนาะพอมีโอกาสที่ได้เช่าเนี่ยผมก็เลยเช่านะครับแล้วก็นำมานะครับ รีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับว่า เป็นแบบนี้นะครับในชุดชุดทองคำของรุ่นเจริญพรล่างนะครับเพราะว่าน้อยคนที่จะได้ครอบครองนะครับแล้วก็ผมมีโอกาสก็เลยนำมา รีวิวให้ดูกันในวันนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็คงจะได้ชมนะครับวัตถุมงคลที่เป็น ชุดกรรมการนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับอายุวัฒนมงคลเก้าสิบปีไปแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นครบชุดแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าหายากเนาะบางทีก็จะเป็นเหรียญลงยาแยกมานะครับหน้ากากทองแยกมาเนื้อทองคำแยกมานะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เช่าก็เลยนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเนาะเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหรือหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าบูชาก็ส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่เพจกฤษณะพระเครื่องนะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครมีชุดแบบเมื่อกี้นี้ก็รับเช่าเป็นหลักแสนบาทนะครับสามารถส่งราคามาได้ส่งภาพนะครับพร้อมราคามาดูกันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะมีรุ่นไหนหรือจะส่งเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับได้ที่ไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปเช่าพระนะครับหรือมีพระอะไรมา รีวิวให้ดูนะครับหรือมาแบ่งปันเนี่ย รอติดตามได้ที่ อี พี ต่อไปครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.